อย่า อย่า ไป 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 อย่า ไป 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 เออ เอออย่า ถอย เออ ถอย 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 เอา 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 อย่า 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 ไป ไป วิ่ง อย่า อย่า เก่ง มันไม่ได้ขนาดนั้น มันไม่ได้ไปกูโบ ไม่ได้ไป ICU แน่นอน ambulance ไม่มาที่นี่หรอก
พี่เก๋นี่ก็โอ้ยเลยอะ
เอามือเดี๋ยวก่อนนะครับ ข้างนี้ไม่จับ เอาข้างนี้จับ แล้วก็เอาขาข้างนี้ใส่นี่ โอเค เสร็จปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม โอเค
สรุป
ท่องคาถาแล้วแบบ ท่องดูอาแล้วแบบจะไปกูโบเลยทำไมไม่ตก
ที่นี่มันไม่นิ่ง
เดือนหน้าไปโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ เดือนหน้าไปโรงพยาบาลก็สองอาการเลยคุณหมอ จัดกระดูกด้วย สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอดนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับตะคริวกินต้นขา <laughs> ออกบริการออกการบริหารบ่อยไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่ม้าเลยนะครับ เส้นยึดนะครับ เวลาขึ้นปุ๊บนี่ ตะคริวกินนี่เลย เส้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องยืดก่อน แม่นางฟ็อกซี่นะครับ ตอนนี้ไม่ท้องแล้วนะครับ ก็คือหลุดนะครับ เด็กหลุดเช็คฮีทกับกั้นภูไปแล้วนะครับ ก็ ปรากฏว่าอปิดนะ ก็คือ แปลว่า จะเป็นฮีทนะครับ ก็แสดงว่าไม่ท้องนะครับ ก็เราก็เลยขี่ก่อนนะครับ เพราะว่า เอาจริงๆอ่ะ เดือนหน้านะครับ น่าจะพาไปสันลมจอย แต่ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นฮีทเมื่อวานวันแรกจริงๆเนี่ย วันจันทร์เนี้ยทำเรื่องเคลื่อนย้ายไปได้ ก็ได้เลยนะครับฮีทนี้นะ แต่ก็ช่างมัน เดี๋ยวเราไปเดือนหน้าแล้วกัน ตอนนี้เราก็จะขี่นะครับ วันนี้เราก็ จะลองขี่ดูนะครับ แล้วก็จับถ่ายพยาธิอะไรล้างระบบ เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันอ่ะ กินเยอะนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนมันไม่ค่อยอ้วนนะครับ โอ้ได้ยังอ่ะ ตกม้าเพราะอะไร ตกม้าเพราะตะคริวกิน อ้วน ไปดีก่อน หยุดก่อน ไซส์คนละเรื่องกับม้าที่เราขี่เลยนะครับ กับขวัญกับมัจฉาครับเพราะตัวเนี้ยตัวบางกว่า เดี๋ยวดิเหน็บกินอยู่ อ่ะค่อยๆก่อน หยุด เก่ง ซ้าย ปากเบาอยู่นะ ไม่เบาก็ไม่ใช่แล้ว ขวา ซ้าย โอเคใช้ได้ไป ไป วิ่ง ย่า วิ่ง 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 ไปวิ่งดีๆ ไปหาเรื่องเขา
เอ้ย
<laughs> ไอเลียน่าตกใจ
จ่า
ไป
พาลาเล่าละเน่ามาฮะ
ไปวิ่ง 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 ไปเดินมาดีๆ ตกหลุมไหนนะ สะดุดอะไรเมื่อกี้ ไปวิ่ง ย่า ย่า ไป วิ่ง วิ่ง เร็ว วิ่ง วิ่ง ย่า ลัดวงอ่ะ ไป เร็ว ย่า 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 ไป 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 ตีกอง
ကြည့်ကြည့်သူမပြီးချင်လို့
ไม่อยากตีขี้เกียจตีนะ ไปค่อยๆ ไป ไปย่า ไป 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 ขี่ม้าไซส์กลางนี่ลำบากเลยนะครับ บางเหียนยาวนะครับ ตอนขี่ขวัญขี่มัจฉาเนี่ยไอเนี่ยมันไม่ถึงพื้นนะ แต่พอขี่ตัวเนี้ยมันสูงแค่151สายลากพื้นนะครับ ยาวไปสำหรับม้าไซส์151นะ แต่ถามว่า บังคับซ้ายขวามือเดียวได้นะครับ ซ้ายขวามือเดียวได้รู้เรื่อง อันนี้เป็นการขี่กันครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันโดนทิ้งขี่มานานขนาดไหน ไป ไป ไปลุย ไป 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 อยากลองก็ลอง เอามีอะไรจะลองไหม ฮะ จะลองอะไรไหมจะบักไหม อ่ะ หักเลี้ยวเองเอา อยากลองอะไรก็ลอง เอาลุย วิ่ง จะยกหน้าจะอะไรก็เอา เลี้ยวเองนะครับ มีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอง แต่ยกหน้าน่าจะไม่ยกนะ ไป จะไปซ้ายไปขวา ไม่เอาไปขวา ม้าแบบนี้นะครับจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะถ้ามันไปซ้ายเราดึงขวาถ้าไปขวาเราดึงซ้ายนะครับ ให้มันฝืนกับความรู้สึกมันจะได้รู้ว่าเราเป็นนาย ไม่เอาไปเดิน นี่ย่อนให้นะย่อนบังเหียนให้นะครับมันจะเลี้ยวเองนะ ไม่เอา ซ้าย ไปวิ่ง จ้ะ วิ่ง ไม่เอาไม่เข้า วิ่ง จ้ะ จ้ะ ไป วิ่ง ขวา ไป ไป ไม่เอาไม่หักมุม ไป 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 เอาเร็วขึ้นไหม เร็วขึ้นได้ไหม ฮะ เร็วขึ้นได้ป่ะ เอาเร็วขึ้นได้ไหม ฮะ เร็วได้ไหมได้ป่ะไป ไปเร็ว เร็ว ไปดีๆดิ ไม่เอา มา ควบดีๆนิ่มด้วยไป ควบ เออ นั่นแหละ ไปดีๆ ไป จะบักนะจะยกหน้านะ จะบัก ไปดีๆ ไป จะบักก็บักเอา กระทุ้งก็กระทุ้งเอาเลย จัด ไป ไป สายยาวไหม เอาจะเอาอะไรก็เอา เมื่อกี้จะบักนะกระทุ้งนะ แต่ยังไม่แรง แต่จังหวะควบอะดี ไปเนี่ย นิ่มมากเลย ไป ไป เออดี อย่างนี้แหละ อย่าลัดดิ ไป ไม่รัดดิไปดีๆดิ วิ่งดีๆก็วิ่งได้อะ ฮะ ตัวเองวิ่งดีๆก็วิ่งได้อะตัวเองกลัวส้นตีนทำไมอะ ฮะจะลองของอ่ะ อยากลองอะไรมึงลองเลยจัด เต็มที่ไป ไป ไป ไปดีๆ ไปดีๆ ไป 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 ไปดีๆ ไปเย้ อย่ารักไก่ ไปดีๆก็ได้นี่ไป ไป ไป อยากลองของนะครับอยากลองของแต่ก็ ไม่แรงพอเพราะเรา ขี่ม้าแข่งนะครับ เราเจอกับม้าแข่งเจอกับม้าฉานะครับ มันใหญ่กว่านี้หนากว่านี้แล้วก็แรงกว่านี้นะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ก็ มันเคยถูกขี่มาอยู่แล้วนะมันอยู่ในชมรมขี่ม้าระยองนะครับ ก็จะมี ที่จะลองก็หักซ้ายหักขวานะครับเมื่อกี้เหมือนจะบัก ก็ไม่บักนะครับแต่จังหวะควบนะครับ ดีนะครับ ถ้ามันไปนิ่งๆนะอันนี้มันอยากลองอยู่นะมันหาจังหวะบักอยู่นะ canter ดีนะครับ canter ดี gallop ดีนะครับ จังหวะควบนี่ เอาก้นติดท้ายได้เลยติดท้ายแล้วก็โยกเอวไปพร้อมกันเลยได้นะครับดี ไม่เอาจะไปขวาให้ไปซ้ายไปเดิน อีกแป๊บหนึ่งพอแล้วไป ลุย ไป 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 ไปดีๆไม่รัดวงดิ ไป ไปโย่โย่ โย่ โย่ แหมแป๊บเดียวเอง ไป โย่ โย่ เออโย่ โย่ โย่ ไป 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 โย่ ไป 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 เออ เออย่ไป ลื่นนะ ตรงนู้นเปียกนะครับ ขาหลัง เดี๋ยวรอพื้นแห้งๆก่อนเดี๋ยวจะอัดให้ดู ต้องให้มีน้ำโห ลื่นตรงไหนดูดิ ลื่นตรงไหน ลื่นตรงนี้เหรอ สองรอบสามรอบมันเนี่ย ไป ไป ไอ้นี่ฉลาดนะ มันฉลาดนะ หยุด จุดที่ลื่นนะครับจุดที่ลื่นที่มีน้ำไม่เข้าเลยเว้นเลยนะครับฉลาด ไม่ฉลาดได้ไงเนาะ12 ปีแล้ว เก่ง ที่ต้องขี่ไม่ใช่นะครับก็คือ ลูกหลุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเราไปผสมที่ลำปางใหม่ แล้วตอนเนี้ย มันแข็งแรงขึ้นกว่าตอนที่เราซื้อมา มันวิ่งแล้วมาดีดลูกหลังนะครับมันแสดงอาการของการที่มันเริ่มสมบูรณ์แข็งแรงแล้วมันเริ่มดื้อเริ่มลองของ มันเริ่มจะแงบคนนะครับมันเริ่มจะแงบพี่เลี้ยงนะครับ ก็เลยเอามาขี่ ไม่งั้นเนี่ยมันอยากจะลองกับผมมันก็ลองนะมันก็แบบยื่นหน้าเหมือนแบบ จะลองก็เลยโดนพั่วเข้าไปนะครับอันนี้เราก็ขี่ให้มันรู้ว่าใครเป็นนายม้าถ้าไม่ขี่เลี้ยงให้ดียังไงหอมมันยังไงจุ๊บมันยังไงมันก็ไม่ลงกับคุณหรอก อันนี้ประสบการณ์ผมนะที่ผมหอมม้าจุ๊บม้านะครับก็มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคิดว่าคุณแน่คุณอยากเป็นนายมันมีอย่างเดียวต้องขี่นะครับขี่ในที่นี้ต้องเอาชนะด้วยนะ ถ้ามันไปขวาคุณดึงซ้ายถ้ามันยกหน้าคุณก็ต้องอยู่ให้ได้คุณห้ามตกถ้ามันกระทุ้งบักคุณก็ต้องหนีบให้ได้นะครับ แล้วก็ประเมินสถานการณ์ด้วยมันเปียกใช่ไหมมันจะลื่นเราก็ต้องประเมินนะครับใครดูอยู่ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดกันด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็น่าจะขี่ช่วงที่ยังไม่ไปผสมนะครับ เดี๋ยวมัจฉามาเดี๋ยวแม่มาก็ไม่ได้ขี่ม้าละเพราะว่า ไอ้ขวัญครับ ถ้าคุณแม่มาคุณแม่ก็ท้องมาก็ไม่ได้ขี่นะครับก็จะไม่มีม้าขี่เลยก้านภูก็ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับ ก็ยังขี่ไม่ได้ ไปเดินก่อนแป๊บนึง ซ้าย ทรมานม้าแป๊บนึง ซ้าย ขวา เดินตรงก่อน ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา ปากเบาอยู่นะครับ ปากเบาอยู่ก็ ม้าขี่เนาะ ก็ใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้ขนาดว่าเลี้ยงลูกนะครับว่าไม่ได้ขี่มานานนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับซ้าย ขวา นิดเดียวนะนิดเดียวนะครับดูมือนะ ขวานิดเดียวนะซ้าย ซ้ายซ้ายนี่จะฝืนๆหน่อย ซ้ายไป เก่ง เก่งเก่งเก่งหยุด หยุด หยุด ไม่รู้จักหยุดหรือไง มาบ้านกูรู้จักทุกตัวนะมึงยกเว้นวิ่ง <laughs> นะครับเวลาใช้วิ่งไม่วิ่งใช้หยุดหยุดจึ๊กนะครับไอ้มัจฉา เก่ง ต้องโดนขี่ทุกวันละเธอเดี๋ยววันนี้เธอถ่ายพยาธิก่อน เธอไม่ท้องก็เธอถ่ายพยาธิเธอกินยาพยาธิได้ละ ฮะ เหงื่อยังไม่ทันออกเลยมั้ง เหงื่อยังไม่เท่าไหร่นะครับแค่ซึมซึม วิ่งมากก็ไม่ได้ พื้นเปียกอยู่นะครับ เป็นไง เล่นหน่วยแต้มอะไร
อืม
สารจีเลยมาสู้ดีกว่ามาสู้
อืม
ฮะ
อืม
แต่จีเลยเลยมาสู้ พยายามอยากให้ลูกน้องขึ้นนะครับให้หลายๆคนขึ้นมันแล้วผมจะจับนะครับเพราะว่าให้ม้ามันรู้ว่าเวลามีคนหลายๆคนขึ้นอ่ะมันต้องยอม เพราะว่ามันทิ้งช่วงไปเยอะนะครับไม่น่าจะไม่ได้ขี่นานอ่ะ เท่าที่รู้คืออยู่ระยองตั้งแต่เด็กนะครับอยู่ชมรมขี่ม้า แล้วก็ มีฝรั่งซื้อไปที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็มาอยู่ราชบุรีถ้าราชบุรีไม่ต้องสืบนะครับยังไงก็คงไม่ขี่อ่ะ แล้วก็มาเนี่ยมาเป็น ลงใต้ขึ้นเหนือนะครับก็มาแม่สอดเป็นสาวเหนือ ใช่ไหม ฮะ เอาอีกหน่อยไหมเครื่องติดแล้วนี่เธอ หยุดก่อนหยุด เธอซีมันเหรอ ถ่ายแล้วหรือจะปกยัง ไม่ออกถอย ถอย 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 ถอยเออถอย ถอย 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 เออเก่ง เก่งมาก ม้าที่มีการศึกษานะครับต่อให้เขาจะจบไปแล้วนะครับมันก็ยังมีการศึกษา แล้วเวลาถอยเก็บคอด้วยนะถอย ถอย ถอย ถอยเร็วถอย ถอย ถอย อันนี้เขาเรียกว่าม้ามีการศึกษานะครับมีวุฒิภาวะอยู่ อันนี้ม้ามีการศึกษานะพอเวลาถอยจะเก็บคอแต่ถามว่าถ้าม้าไม่มีการศึกษายกหน้า งัดนะครับไม่ยอมถอย ไปอีกรอบหนึ่งย่า ย่า ย่าเอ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 ายกเอาเอาเอา เอา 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 ยกดิ ยกหน้าเลย ไป วิ่ง วิ่งย่า ย่า ลื่นลื่นลื่นว้า ไปเนี่ยไป วิ่ง ย่า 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 ไป ไปวิ่งย่า ย่า เก่ง เก่ง อยู่ดีนะครับ จังหวะดีมากเลย นิ่ม เก่ง เก่งมาก เก่งมาก เก่ง ใช้ได้ ขี่กันอีก2 วัน รับรองเข้าขากันแน่นอน เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มยอมแล้วนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนมาสอนกันด้วยนะครับ เก็บม้าก่อน เด็กมาแล้ววุ่นวายนะครับ โดยเฉพาะไอตัวเสียงเจ้าๆเนี่ยลูกสาวผมเอง แน่ๆเป็นมาเหรอ มาเนี่ย มันไม่ได้ขนาดนั้น มันไม่ได้ไปกูโบไม่ได้ไป ICU แน่นอน ambulance ไม่มาที่นี่หรอก
เหมือนพี่เก๋ที่ก็โอ้ยเลยอะ
เอามือเดี๋ยวก่อนนะครับข้างนี้ข้างนี้ไม่จับ เอาข้างนี้จับ แล้วก็เอาขาข้างนี้ใส่นี่ โอเค เสร็จปุ๊บ 1 2 3โอเค
ฮัลโหล
ท่องคาถาแล้วแบบ ท่องดูอาแล้วแบบจะไปกูโบเลยมันไม่ตก
ยัง
มาดีดิ โอเค แล้วก็
บอก
ยังอย่าพึ่งดิ จะรีบไปไหนล่ะ ambulance ยังไม่ทันมาถึงเลยยังไม่ทันสตาร์ทคีย์เลยเพิ่งขึ้นมาแป๊บเดียวจะลงแล้วจะลงแล้วใช่ไหม ยัง แล้วขึ้นแล้วก็ยาวอ่ะ
อื
เขาว่าบ้านนี้ถ้าเป็นแขกเมื่อไหร่ขึ้นหลังม้าเมื่อไหร่ไม่ได้ลงง่ายๆ
ม มันต้องเวลาจับก็ต้อง
ใช่ครับเพราะว่า ด้วยตัวเขาใหญ่ ด้วยตัวเขาใหญ่แล้วก็
ตั้งแต่
จังหวะการ
อ่ะ
เดินอะไรเงี้ย
อยู่ก็โบกงงนะ
ยังอ่ะแป๊บ ได้ยังลูกได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
มาเดินตามข้าพเจ้ามา
อยู่ก็โบก หนูก็ฟัง
นี่อยากกินส้มตำละ นี่อยากกินส้มตำปูปลาร้าแล้ว
เนี่ยครับอันนี้นั่งกันถูกแล้วก็คือถ้าเราหาสมดุลเจอใช่ไหม ก็คือจะตรงอกเราอ่ะจะอยู่นี่พอดีจะลง
ตัว
มันก็จะเป็นการรักษาสมดุลบางคนถ้าเอียง
อะไรนะ ตัวจะร้อน
เก่งมันก็จะแบบเวลาหา balance อะเวลาม้าวิ่งปุ๊บเราเอียงเอียงแล้วมันก็จะไปเอง อันนั้นอะคือคนกลัวแล้วมันถอดใจ
ทำไมขี่เก่งจังเลยเนี่ยต้องสอนบ้างนั้น
ถ้ามันถอดใจไม่ต้องขึ้น ไม่กล้าไม่ต้องขึ้นพอถ้าขึ้นปุ๊บใจมันเฮ้ยกูจะลงกูจะลงพอใจมันมีปุ๊บโดยจิตวิทยาแล้วอ่ะมันก็จะเอียงตัวหรือโลบางอย่างพอม้าควบปุ๊บมันก็จะเสียสมดุลทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมทำ YouTube หรือผมพูดเงี้ย
ขี่ม้าเหมือนขี่ นี่
ถ้ากลัว
ไม่ได้
ต้องคิดว่าเลย
ไม่ต้องขึ้น
ถ่าย
ว่าขี่ม้าเหมือนขี่มอไซค์
หายกลัวแล้วค่อยขึ้น
เหมือนซ้อนมอไซค์ มอไซค์วิน
ถ้าขึ้นแล้วคือต้องคิดว่ากูไม่ตก
เหมือนซ้อนมอไซค์วินปากซอยอ่ะ
มันต้องเซฟ
กูจะอยู่ให้ได้
ไอเดีย
แต่ถ้ากูจะตกกูไม่ขึ้น สโลแกนง่ายๆ
พอแล้วพอแล้วบิดแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
มา
ม้ามันหิวข้าว
เพลินแล้วไง ไม่ใช่หรอกมันมีลูกมันอยู่นั่นอันตัวนั้นลูก
อ๋อตัวสีขาว
ฮะ
นี่แม่มัน
ถ้าลงก็
พ่อมันอยู่ที่
เอามือนี้จับไว้เอามือซ้ายจับไว้ถ้าเราลง
ที่ไหน
หนูซื้อนั่นแหละมันไม่ได้เอามา
ฝั่งนี้แล้วก็ค่อยๆเอียงลงมาเอาขานู้นลงมา
อยากไปเกียพ่อหนูบอก
โอเคโอเคถูกต้องครับ
โอ้ยเก่งอ่ะ
เก่งมาก
มาแล้วพ่อรู้
โอ้โห
นี่ไงเก๋นี่ไงเก๋เป็นเจ้าของไงยังไม่เคยขึ้นเลย มา
มีฝา
มึงมานี่ มา
อ่ะพี่
มา
บังคับลูกได้บังคับลูกได้
มามานี่ มา มาเลย เขาเป็นแขกเขาขึ้นหมดแล้วเป็นเจ้าบ้านมา
Pamlo alo ba pipi ba la na to mi ji.
มาเร็วๆ
สแกนมา
มาเร็วๆมาดิเร็วๆ มาเร็วๆ อ่ะจับหัวหอน ตีนไปนี่ ตีนไป
ตัวนี้เชื่องตัวนี้เชื่องตัวนี้ลูกมัน
เอามานี่มาใกล้ๆสิ จับหัวหอนไว้
สองตัว48มั้ง
หนึ่งสอง
ยังไม่ได้
หนึ่ง
ดีแม่ไปถึง
48 มั้ง
แม่ ไม่ถึงอ่ะ
เห็นครั้งแรกหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ให้เด้งเลยนะอันนี้ยกแบกขึ้นไปเลย
เมื่อกี้เด้งเหรอ
น่าจะไม่ไหวแน่ดูอ่ะ
เมื่อกี้กับป้าเด้งเหรอกับป้านี่แหมลีลาเหมือนกันนะเนี่ย
อะ อะ
เนี่ยเห็นไหม
ทรงตัวนั้นตกอายแขกนะมึง
เดียวขึ้นได้ขึ้นแล้ว
ไอ้
นอนลงนอนลงนอนลง
ไป หลุด
นั่งดีๆ
ก่อน เดี๋ยวขึ้นยากด้วยเพราะว่าเมื่อกี้อานหลวม
ที่นี่มันไม่นิ่ง
เดือนหน้าไปโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ เดือนหน้าไปโรงพยาบาลก็สองอาการเลยคุณหมอจัดกระดูกด้วย
ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
นะ
อันนี้ชื่ออะไรนะต้องถ่ายวิดีโอ
นะ
ฮะ
ชื่อริฮาน่าริฮาน่า เออริฮาน่านักร้องอ่ะ
หน้าซีดหมดแล้ว
อ่ะลง โดดลงเอง
ไม่เอา พี่ก็จับแม่สิ
ขาไม่ถึง
เดือดร้อนจะขี่ใช่ไหม
อ้าวขึ้นไปอีกเลย
เอาตูด สภาพ
อุ่นตะกายโอ่ง